ขั้นตอนการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเตรียมความพร้อมรอใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วนะคะ และเคยใช้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันด้วยนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ค่ะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งได้ทั้งระบบ iOS และ Android 2 ขั้นตอนการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังง่ายๆ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยตรงเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบจะแจ้งให้มีการอัปเดตแอปพลิเคชันหน้าเป๋าตังกรณีที่ไม่ได้เข้าใช้นานแล้วนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ คือการเข้าผ่านระบบแอป Play Store หรือ Google Play ค่ะ พิมพ์ค้นหาคำว่าเป๋าตัง หลังจากนั้นนะคะจะมีปุ่มให้กดอัปเดตข้อมูลค่ะ กดไปที่อัปเดตได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน เพื่อเข้าใช้งานระบบได้เลยค่ะ แอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดที่รองรับคือเวอร์ชัน 15.13.0 ขึ้นไปสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS นะคะจะต้องเป็น 15.0 ขึ้นไปค่ะ และสำหรับระบบ Android ค่ะต้องเป็นเวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะคะ โดยจะต้องมีการอัปเดตแอปพลิเคชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยค่ะ ก่อนที่จะมีการกดรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความล่าช้าในการกดรับสิทธิ์อย่าลืมอัปเดตข้อมูลกันด้วยนะคะ